สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เจ้าของร้านด้วยนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตมาถ่ายงานที่ร้านรสนิยมนะคะคุณพี่เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
ครับ ได้ ชื่อวิวครับ
ที่มาของร้านเนี่ยชื่อรสนิยมเนี่ยมาจากอะไรเหรอคะ
ต้องย้อนไปเป็น10 ปีเลยนะเพราะว่าพี่เปิดมานานแล้วอะ มันก็ไม่มีที่มานะแค่ชื่อมันดูแบบว่าดูมันวินเทจดูมันโบราณดูมันแบบสอดคล้องกับร้านประมาณเนี้ยครับ
ปีที่ก่อตั้งนี่ก็10 ปีก็
ย้อนไป10 ปีครับ
นานมากถือว่านานมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับนานนาน
แนวคิดในการทำร้านหรือว่าคอนเซปต์ร้านเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็ปกติแล้วพี่เป็นคนที่สะสมของเก่าอยู่แล้วครับโดยปกติก็คือมันจะอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย แล้วช่วงนั้นก็แบบว่าเอออยากเปิดร้านนมเล็กๆไว้เอาของมาโชว์ไว้นั่งคุยกับเพื่อนอะไรอันนี้คือเริ่มแรกเริ่มอะไรจุดเริ่มต้นเลยไม่ได้คิดว่ามันจะมาใหญ่โตหรือว่าจะจริงจังอะไรขนาดเนี้ยครับแค่อยากเอาของสะสมมาแต่งร้านโชว์นั่งคุยกับเพื่อนๆตอนเลิกงานตอนเย็นอะไรประมาณนั้น
แล้วประเภทของอาหารที่ให้บริการนะคะทำไมถึงเลือกเป็นประเภทแบบว่าอย่างเช่นมาม่าหม้อไฟสปาเกตตี้หรือว่าแบบอาหารจานเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตอนแรกเลยเนี่ยคือเป็นร้านนมสดนะคือรสนิยมนมสดก็คือขายแต่นมสดแล้วก็มีเมนูของกินเล่นอะไรเงี้ยพวกข้าวพวกอะไรเงี้ยมาทีหลังแต่ว่าไม่ทีหลังมากก็สักพักหนึ่งอะ แล้วก็มาม่าหม้อไฟเราเห็นแบบว่าปกติเราก็กินอยู่แล้วไงแล้วแบบลองมาจัดให้เป็นหม้อแบบดูแบบว่าเพื่อนมากินมาจอยกันอะไรประมาณเนี้ยครับ
แรงบันดาลใจในการเปิดร้านแบบพี่มีไหมคะแบบอยากจะแชร์ให้ทุกคนแบบรู้
จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกแหละครับผมไม่ได้คิดว่าจะมาถึงตรงนี้นะแค่อยากจะเปิดร้านเอาของสะสมที่เราชอบที่เราเก็บไว้มาโชว์มาอะไรแค่นั้นเองนะครับจุดเริ่มต้นนะฮะแต่หลังจากนั้นก็คือพอมันเป็นอาชีพได้แล้วเนี่ยมันก็ลุยเต็มที่
แล้วมีเมนู signature ของร้านไหมคะที่แบบอยากจะแนะนำ
ก็น่าจะเป็นมาม่าหม้อไฟนะครับแล้วก็เป็นข้าวที่เป็นลาวานะครับที่ขายดีแบบทุกโต๊ะก็คือเกือบสั่งเกือบหมด
แล้วพี่มีเคยเจออุปสรรค
เดี๋ยวก่อน
เกี่ยวกับลูกค้าไหมคะแล้วทางร้านมีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ
ใหญ่ลูกค้าที่นี่น่ารักนะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรถ้าเจอก็จะแจ้งเราทางเราก็ยินดีทำให้ใหม่แล้วก็ไม่ได้คิดตังค์ลูกค้าแล้วก็จะลดราคาให้ด้วยครับในส่วนที่เหลือนะครับ
แล้วทางร้านมีวิธีการโปรโมททางไหนบ้างคะ
ครับ แรกๆเลยก็คือจะไม่โปรโมทนะครับร้านพี่เมื่อสัก ช่วงเริ่มต้นสัก5-4-5 ปีแรกก่อนโควิดเนี่ยคนเยอะมากๆคือแบบเต็มตั้งแต่4 โมงเย็นยันร้านปิดก็คือช่วงแรกๆนะ แต่พอหลังโควิดมาเนี่ยมีปัญหาเลยเพราะว่า นักศึกษาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเรียน ออนไลน์ใช่ไหมครับแล้วรุ่นพี่อย่างเงี้ยอย่างแต่ก่อนจะเป็นปีสองพาปีหนึ่งมากินรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นตลอดแต่ช่วงนั้นมันขาดไปประมาณสักสามรุ่นมันทำให้แบบเด็ก gen หลังเนี่ยคือแบบหายไปเลยแล้วทีนี้ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทีเนี้ย มันทำให้ไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าไม่ได้แบบว่าต่อรุ่นกันมาตั้งแต่แรกมันทำให้แบบช่วงนั้นหายไป เริ่มต้นใหม่เลยเนี่ยคือเหนื่อยมากครับแล้วก็ต้องยิง ad อะไรอย่างเงี้ยครับโปรโมทประมาณนี้นะครับ
แล้วคุณพี่มีคำแนะนำสำหรับผู้ที่อยากเปิดร้านอาหารไหมคะ
เอาเป็นแบบโลกสวยหรือว่าเอาแบบจริงจัง
อ่าขอแบบจริงจัง
จริงจังก็ได้ค่ะ
จริงจังเลยว่าไม่แนะนำครับตอนนี้เพราะว่ายิ่งเป็นบริเวณนี้ยิ่งคลองหกเนี่ยตอนนี้คือแบบทุกร้านบ่นกันหมดว่าขายไม่ดีแล้วก็ เหนื่อยครับหลายหลายร้านก็เลิกกันไปขาดทุนบ้างแบกไม่ไหวบ้างอะไรประมาณนี้ครับถ้าแนะนำจริงๆนะแต่ถ้าเกิดว่ามี passion หรือว่ามีสิ่งที่คิดว่าตัวเองเจ๋งแล้วแบบจะทำให้แบบได้เนี่ยก็ลองดูครับแต่ว่าอย่าใหญ่มากเอาแค่เริ่มต้นก่อน อันนี้คือแนะนำแบบว่าคนที่อยู่มานานประมาณนี้ครับ
มีช่องทางที่อยากจะฝากร้านไหมคะหรือว่า
ก็เพจรสนิยมนมสดเลยครับทางเดียวเลยครับอาจจะมี
ติดตามได้ที่ไหน
TikTok บ้างแต่ว่าไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ